อีกหนึ่งเช้าที่โตเกียวครับ ตอนนี้ ประมาณตีห้าสี่สิบห้าเมืองไทยก็ประมาณ ตีสามปะ ตีสามกว่า ต้องตื่นไปเที่ยวอีกแล้วทุกคน มีความรู้สึก ฉันต้องตื่นไปเที่ยวอีกแล้วหรือ Oh my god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  สวัสดียามเช้าค่ะทุกคน เอ่อรู้สึกว่าเขาจะพาเรามาสวนอูเอโนะนะฮะเราเดินข้ามถนนมานะฮะกำลังจะไปสวนอูเอโนะซึ่งเป็นดอกซากุระ ตรงนี้จะมีซากุระเต็มเลย แต่ว่าวันนี้ที่เรามาเนี่ยมันเป็นฝนเนาะทุกคน เราก็เดินชมเมืองไปเรื่อยๆนะครับ นี้คือหิมะหิมะว่ะ <laughs> ซากุระนะฮะต้นซากุระที่สวนก็เยอะอยู่นะครับ ตรงนี้เป็นสถานีรถไฟด้วยนะครับ ทีนี้เนี่ยเอ่อเรามาในช่วงของฝนตกบ่อยเยอะมากนะฮะทุกคน ก็เลยจะมีความรู้สึกว่า มันจะต้อง เป็นอะไรที่สมบุกสมบันอันนี้คือเขาเข้าคิวกันนะฮะคนญี่ปุ่นก็เข้าคิวกันนะครับ การเข้าคิวคือสิ่งสำคัญที่สุดของญี่ปุ่นนะฮะ ตอนนี้เราเดินมาในซอย อุเอโนะปาร์คนะครับ ซึ่งก็จะเป็นซอยที่มีของขาย ต่างๆนานาทั่วไปน่าจะเป็นเหมือนแบบว่าเป็นเหมือน อ่าพลาซ่านะฮะ ที่มีของขายหลายๆสิ่งหลายๆอย่างนะฮะ เนี่ยค่ะแล้วแต่ว่าฝนมันตกเลยยังไม่เปิดนะคะทุกคนนี่ไงมีร้านร่มและซื้อร่มใหม่ดีกว่านะจ๊ะ คืออะไรยังไงคะเมื่อกี้ก็เพิ่งทานกันมา นี่ก็ทานกันอีกแล้วค่ะ เขาบอกว่าไกด์พาทานค่ะไกด์พาทานค่ะ ทานอีกแล้วนะคะ ทุกคนนี่คือการต่อแถวเพื่อเข้าไปในร้าน ร้านอะไรสักอย่างนี่แหละ คือน่าจะเป็นร้านขายของแบบ ของการ์ตูนอะคือแบบคนญี่ปุ่นต่อแถวกันดีมากทุกคนเราก็เดินข้ามถนนอีกแล้วนะทุกคนก็เจอแต่คนแบบเออญี่ปุ่นแบบคิ้วๆหล่อๆนะจ๊ะ คนเขาก็จะเดินกันแบบ แล้วเขาจะจอดกันอย่างดีทุกคนไม่ต้องห่วงนะคะ อ่าโอเคนะคะ เดี๋ยวเราตรงขึ้นไปเลยค่ะนะคะสวัสดีทุกคนตอนนี้เรากำลังที่จะเดินไปดู ดอกซากุระซึ่งเป็นซากุระที่โดนฝนนะทุกคนนะ ก็ ไหนๆก็มาแล้วเนาะ ก็ต้องมาดูกับเขานิดนึงที่สวน โออุเนะน่าจะชื่อนี้แหละนะครับ ก็เดินไปเรื่อยๆนะฮะ เราก็จะเจอดอกซากุระที่มันเบ่งบานแล้วก็เต็มสะพรั่งไปหมดเลยนะทุกคนนะ ทุกคนก็จะมากันแบบอย่างนี้ โอกาสหน้าจะมาใหม่มาตอนที่มัน ดอกซากุระที่มันไม่มีฝนนะทุกคน
เวลาเกิดแผ่นดินไหวมันจะแตกค่ะ นะคะแต่ถ้าใช้ไฟเบอร์มันจะไม่แตกนะคะก็คือพังก็คือพังทั้งหลังอะนะคะมันจะไม่แตกออกมันจะไม่แยกอะค่ะนะคะอ่าเนี่ยคือไฟเบอร์ทั้งนั้นนะคะ
วันนี้นะครับเรามากินบุฟเฟ่กันที่ญี่ปุ่นนะครับ ซึ่งทุกอย่างสะอาดมากเลยใช่ไหมพี่สะอาดแบบเลิศมากเลยตอนนี้นะครับ นี่ก็กำลังตักกันอยู่นะครับ มีหมูมีอะไรต่างๆ and มีผักแล้วก็ มี snack กินนะคะ ตรงนี้นะคะ โอ้เทมปุระนี่ค่ะ นะทุกคนนะคะมีไอศครีมด้วยนะครับ มีขนมด้วยนะครับ ตัวนี้จะเป็นน้ำจิ้ม น้ำดื่ม and เดี๋ยวจะเป็นซูชินะคะ ทุกๆคนค่ะ วันนี้นะคะ เราก็กินปิ้งย่างกันนะคะ บอสไม่นั่งเลยค่ะดิฉันเห็นบอสยืนตลอดการกินนะคะ ไม่นั่งเลยค่ะ นั่งไม่ลงแล้วนะคะ ส่วนโต๊ะนี้ก็ไม่พูดพร่ำทำเพลงค่ะ นี่ก็นั่งไม่ลงอีกคนค่ะดิฉันเห็นตั้งแต่มาคือไม่นั่งเลยนะคะ คนนี้นะฮะ ส่วนอันนี้คือคืออะไรคะเขาให้มาอยู่บ้านนี้ บ้านนั้นล้นนะคะ อันนี้ก็เต็มที่ค่ะ มาดูแก๊งนี้กันนะคะ ทุกคนแอบแก๊งนี้นะคะ เป็นไงคะผออร่อยไหมคะผอไม่พูดเลยค่ะ กินอย่างเดียวแล้วหิวแล้วค่ะผอไม่ไหวแล้วนะคะ
ไม่ค่ะ มีกระเจี๊ยบค่ะ
เพื่อกระเจี๊ยบ <laughs> สุขภาพค่ะเพื่อสุขภาพนะฮะนี่ก็เต็มที่ค่ะ ส่วนอันนี้นะฮะโอ้อันนี้คือแบบว่าโต๊ะเบาบางมาก ใช่โต๊ะนี้เบาบางมากแล้วดูโต๊ะนู้นสิคะโอ้โหแน่นปึกค่ะโอเค วันนี้สำหรับบัฟเฟ่แล้วก็นี่ค่ะ V V และ วี ไอ พี
ดังนั้นนะคะ
ค่ะ
จะมาเป็นลูกหมีเหมือนกันไม่ได้ดูสิ
ค่ะเพราะเออ
คนอื่นโต๊ะหนึ่ง
เออ
นั่งกินกันห้าหกคน
แต่ลูกหมี
ลูกหมีคนเดียว เพราะฉะนั้นแล้วอ่ะไม่มีใครเหมือนฉันหรอกประเทศไทยเนี้ย
เออเลิศ เออ น่ะไง <laughs> นะฮะ
ฉันพูดได้แค่นี้
ใช่แล้วต้องขอบคุณพี่โอพามากินอาหารร้านอร่อยอร่อยด้วยค่ะ นี่ก็ไม่ยอมแพ้เหมือนกันนะคะเมื่อกี้ก็ไปกินนี่กินอีกแล้วนะคะทุกคน <laughs> ทุกๆคนตอนนี้นะเรามา ที่ตึก ที่มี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 เรามาที่มีมีกันดั้ม เราถึงจุดที่เรามาดูกันดั้ม ทุกคนเห็นข้างหน้าไหมว่ามีกันดั้ม งงปะ งงชีวิตปฏิพลมาดูกันดั้ม ฮ่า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  เนี่ยจ้ะกันดั้มเดี๋ยวไปดูกันนะจ๊ะ ตอนนี้มาดู
นี่ถ้าอันนี้ออกดอกอีกอย่างหนึ่งนะมันจะสวยมากเลยนะ
ทุ่งทิวลิป ใช่ซากุระเนี่ย
ซากุระออกดอกด้วย
แต่มันก็เปล่งแล้วนะ มันเปล่งแล้วอะ
ใช่ถ้ามันออกดอกนะข้างล่างนี่ก็สวยข้างบนก็สวยนะ
มันรอร้อนอีกหน่อย
ใช่ ตอนร้อนๆอีกหน่อยนึง
เนี่ยทางนี้ออกแล้วแต่มันออกมันคนละฝั่งกันเลยสิ
เราอยู่ที่อนุสาวรีย์ดินสอนะเป็นอนุสาวรีย์ฝรั่งเศสกับญี่ปุ่นนะเขาก็จะมีแบบว่าทิวลิปแบบสวยมากและห้างแล้วมีกันดั้มแล้วก็มีแบบว่าซากุระตอนนี้ก็อยู่ที่โตเกียวจ้า ที่เราเดินผ่านไปนะคะปากับแบบว่าแก๊งเดอะแก๊งด้วยนะคะ ทีนี้ใช่เขาทุกคนที่ญี่ปุ่นนะเขาพากันเดินนะทุกคนเขาเดินแบบเดินแบบตั้งใจเดินน่ะคือเดินตั้งใจเดินจริงๆ คือมันมันมัน มันถอให้รู้ได้ว่าคนทำไมก็ถึงร่างกายแข็งแรงนะทุกคนฉะนั้นเราจะต้องเดินนะจ๊ะเดินและเดินจ้า นี้เราก็มาถึงตรงที่เขาบอกว่าเป็นเทพีสันติภาพนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่า เทพีสันติภาพของเขาที่ญี่ปุ่นนั้นมันเป็นอย่างไรนะทุกคนมันน่าตื่นเต้นมากจ้ะทุกคนจ้ะโอ้ยดูนี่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  นะครับ นี่ไง เทพีสันติภาพของประเทศญี่ปุ่นจ้า มันเลิศมากจ้า หลังจากที่เราเดินตึกกันดั้มมานะทุกคนเรามาตรงที่ฟากฝั่งของทะเลที่ฝั่งนู้นจะเป็นโตเกียวนะเราจะมีนี่เลยเทพีสันติภาพทุกคนอยู่ตรงทะเลนะคะตรงจุดนี้เนาะเดี๋ยวเราก็จะขอถ่ายรูปกันด้วยนะครับทุกคนนะไปถ่ายรูปกันจ้า เทพีเสรีภาพแห่งโตเกียวนะคะทุกคนคือบรรยากาศทะเลประเทศญี่ปุ่นนะครับ เนี่ยฮะฝั่งนู้นเป็นโตเกียวนะครับตอนนี้เราก็มาอยู่กันตรงห้างนะฮะคือมาเที่ยวตอนนี้ก็ยังจำชื่อไม่ได้เลยนะครับอันนี้ก็คือนะฮะ ลูกทัวร์ของเรานะฮะเราพาเดินมาเรื่อยๆนะครับทุกคน มันสวยมาก เหมือนเดิมนะคะตอนนี้ก็เดินอยู่ใน โตเกียวอีกแล้วค่ะเดินและเดินและเดินค่ะนะ ก็เรากำลังจะเดินไปข้างหน้านะคะตอนนี้ก็จะไปวัด อ่ามีชายหนุ่มอยู่ด้านหน้านะคะ อันนี้โดนยกรถแล้วค่ะเรียบร้อยเนื่องจากจอดผิดที่นะคะใช่ก็จะโดนแบบนี้แหละค่ะมันไม่ใช่ที่จอดนะคะตรงนี้ที่จอดมันจะมีขีดเส้นอยู่แล้วก็จอดจ่ายเงินนะคะ ในนี้คือที่จอดก็จะจอดแล้วก็ต้องจ่ายเงินนะคะอ่านี่ไง ที่จ่ายตังค์จอดรถนะคะซึ่งอันนั้นโดนยกแล้วค่ะไปเสียค่าปรับเอานะคะทีนี้เราจะเดินไปวัดนะคะคล้ายๆกับวัดพระแก้วบ้านเราค่ะเดี๋ยวไปดูกันนะคะ ที่โตเกียวค่ะ เราก็จะมาขอพรที่วัดนะคะ ค่ะ
เดี๋ยวรบกวนนะคะเวลาแค่ ไม่เกินยี่สิบห้านาทีค่ะ
ค่ะ
นะคะ
เดินเข้าไปในตอกซอกซอยของ ญี่ปุ่นนะครับ คือได้ feel เหมือนแบบ ของแท้สักทีนะ ตอนนี้ก็เดินเข้ามาที่วัดแล้วนะครับ อันนี้คือ feel แบบว่า ใช่เลยนะทุกคน ก็เดินไปเรื่อยๆนะครับ ดอกซากุระก็กำลังร่วงโรยนะฮะ มาเรื่อยๆนะครับ นี่คือวัดอาซากุสะเออคนเยอะจริงนะฮะ ที่เข้ามาในวัด อาซากุสะแล้วนะครับ เขาบอกว่าวัดที่นี่มาขอพรด้วยการทำธุรกิจ จะดีมากเลยนะครับ นี่คือด้านในวัดนะครับ ซึ่งวัดยังไม่ปิดนะครับทุกคน ขอพรได้เยอะมาก ค่ะ นะทุกคนครับ นี่นะครับก็ เป็นวิหารที่มาคือ ฮ่า ได้มาสักทีนี่คือวัดที่เราต้องการที่จะมาที่ญี่ปุ่นนี่แหละ ผลสุดท้ายก็ได้มาถึงว่า มาในเวลาที่ประชันชิดก็ ยังได้มานะครับ อาจจะไม่ได้มาเสี่ยมซีแต่ว่ารอบหน้าน่าจะได้มาอีกรอบหนึ่งแล้วก็จะมาแบบเต็มๆนะครับทุกคน ทุกๆคนตอนนี้เรามาเดินอยู่ใน สวนสาธารณะ นะจ๊ะ เช้ามากเลยอ่ะ ยังไม่มีใครตื่นเลยทุกคนจ้า ดอกซากุระเต็มเลย นะ สวนสาธารณะ มีทุกที่ของ ญี่ปุ่นเลยล่ะ เสียงนกเสียงอะไรต่างๆนานา วันนี้เราอยู่ที่สวนสาธารณะอีกแล้วนะครับทุกคนคือก็ฝนอ่อยๆนะแต่ก็ไม่ได้เป็นปัญหาแต่ว่าดอกซากุระเนี่ยก็บานเยอะอยู่นะครับแล้วก็บางต้นเนี่ยคือบานไปแล้วตอนนี้ก็กำลังที่จะจะมีใบแล้วนะครับจะออกใบแล้วซากุระจะออกใบแล้ว พิพิธภัณฑ์ดาบนะครับทุกคน คือใครมาเที่ยวญี่ปุ่นมันก็จะมีสถานที่แบบ ให้ทุกคนคอยถ่ายรูปอะไรอย่างเงี้ยเยอะนะครับเดี๋ยววันนี้เราไปเจอกันว่าวันนี้เราจะได้ไปเที่ยวไหนนะคะไปดูกันเลย ทุกคนตอนนี้เราก็ยืน เพื่อที่จะไปต่อคิวคือคิวยาวมากที่ดิสนีย์แลนด์นะจ๊ะที่โตเกียวจ้า ยาวมากทุกคนยาวไปถึงนู่นเลยนะคะโตเกียวดิสนีย์แลนด์ยาวมาก จะได้เข้ากี่โมง ใบข้าวหันมองใบข้าวโอ๊ยเขาปิดแล้วใบข้าวใบข้าวจ๋า
อะไรจ้ะ อย่าเรียกหนูบ่อยสิ
ใบข้าวฮะ
อย่าเรียกหนูบ่อย
ทำไมใบข้าวใบข้าวหันมาโอ้ my god ใบข้าวเดี๋ยวเอาร่มขึ้นหน่อยเอาร่มขึ้นหน่อยสิโอ้
ขอมากับขอมากับเมีย ใจเย็น ขอขอขอมากับเมียค่ะขอมากับเมียค่ะ
มามีอะไรเลยยังเด็กอยู่นะแม่เธอจะมาเมียสิแม่แม่จะแม่แม่ครับแม่ว่าอะไรนะ
อ๋อเอาแม่เหรอ
บอกว่าถ่ายรูปส่งให้จีมดูที่ว่าแถวยาวขนาดไหนรู้ไหม
เออมาทำไมพามาทำไม
พ่อกับแม่ลำบาก
พ่อกับแม่มึงลำบากขนาดไหน
พี่จินี่จากใจแล้วนะคะพี่จิขา ทุกคนตอนนี้เราอยู่โตเกียวดิสนีย์แลนด์แล้วนะฮะเดี๋ยวเรากำลังจะเดินเข้าไปนะคะว่า วันนี้เราจะไปตรงไหนกันเดี๋ยวเราไปดูกันเลยจ้า เรามีน้องกระต่ายมองเห็นไหมเนี่ยน้องกระต่ายเนี่ยเดี๋ยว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 นี่กลุ่มน้องกระต่ายนะจ๊ะกลุ่มน้องกระต่ายมองไม่เห็นเลยอ่ะ ทุกคน ดิสนีย์คือฝนตก ตกจริงตกจังอ่ะ ตกแบบตกเลยอ่ะตกแล้วตกเล่า โอ้ my god ฉันมาเจอฝนนะจ๊ะทุกคน ใบข้าว มันสวยมากเลยอ่ะ อืมมาเป็นแก๊งลูกหมูเลยอ่ะใบข้าว ใช่ไหม
あれなんていう人？ドナルドのおじいちゃん的な。
เออน่ารัก ทำไมถึงทอดทิ้งฉันอยู่คนเดียว Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Day to you Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday to you
และ T Broker ครับมีของขวัญเล็กๆน้อยๆให้กับทางนะครับพี่น้อยครับผม พี่หน่อยครับมอบครับ
เฮ้ โอ้ยน้อยใจนะเนี่ยเอกเอกกี้เกิดสิบเจ็ดมีนานะเนี่ยน้อยใจนะเนี่ยเออ
นะคะหน้ารถนะคะหน้ารถมีขวด
โอเคทุกทุกคนเมื่อวานก็ต่อคิววันนี้ก็ต่อคิว ต่อคิวทุกวันช่วงนี้นะครับเดี๋ยวกำลังจะเดินทางบินกลับกรุงเทพแล้วตอนนี้อยู่ที่สนามบินนาริตะนะครับทุกคนเดี๋ยวเราจะไปทรานสิตที่ฮ่องกงฟุยก่อนนะจ๊ะ แต่ตอนนี้รู้สึกอยากได้พาราเซตามอลสักหนึ่งเม็ด แอะ ทุกคนตอนนี้เราเดินทางกลับแล้วนะเราจะใช้สายการบินคาเธ่ย์แปซิฟิก and then กระเป๋า คือแบบว่า <laughs> ไม่เหมือนคนอื่นชาวบ้านชาวช่องเขาอะ ตอนนี้ก็เดินไปที่ gate เจ็ดสิบสามนะทุกคนนะเพื่อที่จะเดินทางกลับนะครับเพราะว่า วันนี้เราเลือกสายการบินคาเธ่ย์แปซิฟิกนะครับไป transit ที่ฮ่องกงเหมือนเดิมนะครับทริปนี้อย่างที่บอกไปเนาะต้องขอบคุณ พี่นุ้ยนะครับผอ.ภาคอาวุโสของเราแล้วขอบคุณ T Broker ด้วยนะครับ ฮ่าเดินทางกัน เจอแล้วทุกคน gate เจ็ดสิบสามเดี๋ยวเรายังไงก็หาห้องน้ำเข้าก่อนนะ และนี่คือเครื่องคาเท่ที่เรารอที่จะบินกลับนะครับทุกคน ได้กลับบ้านเสียที เจ็ดแปด วันที่ญี่ปุ่นนะครับโตเกียวนาริตะวนอยู่เนี่ยจ้ะแปด เจ็ดแปดวันเลยไปไปไปขึ้นเครื่องกัน ตอนนี้ความวุ่นวายบนเครื่องขากลับกำลังจะเกิด สลับที่นั่งกันสุดพลังทุกคน ตอนนี้เราบินกับสายการบินคาเท่อันนี้เนาะอันนู้นแจวเราไม่ได้บินแจวเราบินคาเท่เดี๋ยวไปฮ่องกงกันก่อนนะครับเดี๋ยวเราไปดูตอนเครื่องขึ้นกันนะจ๊ะ วุ่นวายของแต่ละคนนะคะ ไม่จบไม่สิ้นกับการหาที่นั่งนะคะทุกคน วุ่นวายมหากาพย์ ถึงพื้นแล้ว ทุกคนถึงพื้นแล้ว
Flight on Cathay Pacific. Please reserve time for security check and arrive at the boarding gate at least thirty minutes before departure to avoid disruption to your travel plan. The correct flight information is available from your personal T V or our ground staff on arrival. It's been our pleasure taking care of you today. Thank you for flying Cathay Pacific, a member of the One World Alliance. Do have a nice day and stay healthy.
และนี่นะครับคือการท่องเที่ยวของเอกกี้นะครับ ซึ่งมากับ T Broker นะครับ อย่างไรนะครับ วันนี้ T Broker นะครับ พามาเที่ยวที่โตเกียวนะครับผมมาแบบจนลืมว่ามากี่วันเลยตอนนี้ แต่นี่คือได้เวลากลับแล้ว เดี๋ยวเราก็จะกลับไปทำงานกันที่เมืองไทยนะครับ โอกาสนี้ต้องขอขอบคุณผอ.นุ้ยนะครับผอ.ภาคอาวุโสของเรานะครับ ที่ผลักดันพวกเราให้ได้มาเที่ยวกันในทริปนี้นะครับ และที่สำคัญนะครับ เราก็ต้องกราบขอบคุณนะครับ T Broker นะครับ ขอบคุณบอสหน่อย ขอบคุณพี่เบนซ์และทีมงานทุกๆคนนะครับที่ช่วยกันนะครับ แล้วก็อย่างไรนะครับทริปหน้าเราก็จะไปเจอกันที่ไหนได้ข่าวว่าเราจะไปฝรั่งเศสนะนะครับสำหรับวันนี้เอกกี้ก็ต้องลาทุกคนไปก่อนแล้ว เพราะว่าขอกลับบ้านไปนอนพักผ่อนจากการเที่ยวมา เจ็ดแปด วันก่อนนะ ไปแล้ว บ๊ายบาย